สวัสดีค่ะ เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะคะ อย่างเช่นเคยนะคะ ที่เราได้มาพบกันนะคะ ในวันนี้ก็อยากจะมาสาธยายธรรมในหัวข้อเรื่องเราเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทันสมัยตลอดเวลาก่อนที่เราจะหมดอายุขัย โดยการเติมกำลังใจให้กับตัวเอง ที่ผ่านมาก็เคยได้พูดไปแล้วในเรื่องของการเติมกำลังใจให้กับตนเอง โดยการสร้างบารมีทั้งสิบทัศนะคะ แต่ก็จะมาแยกย่อยข้อสำคัญไว้ให้เพื่อนๆทางบ้านได้รับฟังนะคะ ก่อนอื่นก็ขออาราธนาบารมีพ่อองค์ปฐมและพ่อพระรัตนตรัย บารมีผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม ผู้คุมกฎฟ้าดิน ผู้คุมกฎในวัฏฏะสงสาร พระศาสดาของทุกพระศาสนา พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ทีมเหล่ามหาเทพผู้สร้างผู้ปกป้องผู้ทำลายกิเลสในจิต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ยี่สิบสี่ แดนบาดาล ยี่สิบ พรหมโลก พระ พระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองนะคะ พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์โปรดเมตตามารวมตัวกันและมาประทับที่จิตของลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ ก็การเติมกำลังใจนะคะ ให้เราในสิบ สิบอย่างก็คือบารมีสิบทัศนั่นเองนะคะ ก็คือทานบารมี การการทานเนี่ยจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความเสียสละนะคะ ตัดความโลภของเราได้นะคะ อันที่สองก็คือศีลนะคะ เป็นการรักษาไว้เพื่อเราจะลดความโกรธได้นะคะ อันต่อมาก็คือเนกขัมมะบารมีนะคะ ทำให้เราตัดอารมณ์ทางกามราคะได้นะคะ ปัญญาก็คือถ้าเรามีการพัฒนาปัญญาไม่ว่าจะสุตตมยปัญญาก็คือการฟังแล้วการพิจารณาจิตตมยปัญญาก็คือเอาจิตมาไต่ตองนะคะ ให้รู้ธรรมธรรมนั้นเพื่อเข้าสู่จิตของเรา ปัญญามยปัญญังก็จะตามมาในที่ที่ข้างหลังนะคะ นี่ก็คือคือปัญญาทำให้เราตัดความโง่ได้นะคะ ส่วนวิริยะนะคะ เป็นความที่เราจะต้องทำเพื่อลดความขี้เกียจของเรานะคะ ให้ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็ขันติคือกัดตัดความไม่รู้จักอดทนนะคะ ถ้าเรามีความอดทน วันนี้ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องขันติบารมีนะคะ ในนิทานชาดกนะคะ สัจจะบารมีก็คือตัดความไม่จริงใจนะคะ อธิษฐานบารมีก็คือการทรงกำลังไว้ให้สมบูรณ์นะคะ เมื่อเราปรารถนาสิ่งใด เราเราสร้างกำลังบุญให้เต็มแล้ว เราก็สามารถที่จะอธิษฐานจิต แล้วได้สิ่งที่อธิษฐานไว้ดั่งใจที่เราตั้งมั่นนะคะ อันต่อมาก็คือเมตตาบารมี จะสอนให้เราจิตใจเยือกเย็นยิ่งขึ้น สามารถที่จะมองเห็น ผู้อื่นนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะ ทำให้จิตใจเราดีนะคะ อุเบกขาคือการวางเฉยในเรื่องต่างๆ ทำให้ไม่ทุกข์มาก วางทางสายกลางนะคะ ในสมัยพระพุทธเจ้านะคะ ที่ท่านยังไม่ตรัสรู้ ท่านได้เป็นพระโพธิสัตว์ในชาติหนึ่งนะคะ ท่านก็ได้สร้างบารมีทั้งสิบทัศ บารมีที่ท่านได้สร้างก็คือนิทานที่จะเล่าให้ฟังในในวันนี้ก็คือนิทานชาดกนะคะ ในเรื่องขันติบารมี ในการเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้ทันยุคทันสมัยนะคะ ก่อนที่เราจะหมดลมหายใจ ก็ต้องอาศัยความขยันความอดทนนะคะ ซึ่ง ในสมัยครั้งพุทธกาลนะคะ ท่านได้เป็น ท่านได้เป็นพระพระจันทกุมารนะคะ พระจันทกุมารนี้บิดาของท่านนี่ ได้ส่งพระจันทกุมารไปเล่าเรียนศึกษา แล้วก็มีคหบดีท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความโลภจบทางด้านกฎหมายว่าความทุกอย่างให้กับคนใน เมืองเมืองนั้นนะคะ ในขณะที่ว่าความถ้าใครให้เงินเยอะ คหบดีผู้นั้นก็จะ ว่าว่าความให้ชนะทุกเรื่องนะคะ จนทำให้พระจันทกุมารโตขึ้นเติบโตขึ้น ได้รู้เหตุดังดังนั้นจากการที่ไปพบ คนลำบากคนจนไม่มีเงิน แล้วเกิดความทุกข์จากการว่าความไม่ได้แพ้ตลอด ซึ่งตนเองไม่ผิด พระจันทกุมารก็เลยหาทางช่วย แล้วก็ไปว่าความเรียนทางด้านกฎหมาย แล้วก็ไปว่าความให้จนชนะ โดยไม่ได้ไม่ได้ ได้สินจ้างรางวัลอะไรตอบแทน พระองค์จันทกุมารทำด้วยความซื่อสัตย์ แล้วก็รักในรักในอาชีพ เมื่อขณะที่ท่านว่าความสำเร็จทุกเรื่องนั้นทำให้ประประชาชนต่างๆ แซ่ซ้องกันเสียงจึงไปถึงพระมหากษัตริย์นะคะ ที่ดูแล บุตรของบุตรตนเองคือจันทกุมาร ก็เลยแต่งตั้งให้จันทกุมารได้เป็นผู้ว่าความ ในครั้งนั้นนะคะ ทำให้เสนาบดีนั้นโกรธแค้นมาก ทำยังไงจะ ทำให้จันทกุมารเนี่ย ตาย เผอิญพระมหากษัตริย์นอนไปก็ฝันนะคะ ฝันแล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ความฝันให้เสนาบดีฟัง เสนาบดีก็เลยแจ้งบอกว่า ท่านจะเกิดอาเพศ ถ้า ท่านไม่ท่านจะเกิดอาเพศขึ้น แต่ท่านจะต้องทำวิธีการบูชายัญ โดยเอาจันทกุมารมา โดยเอาจันทกุมารมาบวงสรวง และมารดาของจันทกุมารด้วย โดยการผ่าตัดคอแล้วเอาเลือดเนี่ยอาบไป ในขณะที่ก่อนที่จะทำด้วยพระมหากษัตริย์นี้เชื่อเสนาบดี ด้วยความมีอวิชชาไม่รู้แล้วเชื่อเสนาบดี ก็เลยทำตามจัดให้เสนาบดีจัดพื้นที่นะคะ แขวนจันทกุมารและพระนางเพื่อเตรียมที่จะแขวนจันทกุมารและพระนาง พระนางผู้เป็นมารดาก็ได้อธิษฐานจิต แล้วบอกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่ดวงตามองไม่เห็นได้ช่วยเหลือนะคะ อย่าให้มีการประหัตประหารจันทกุมารเลย จันทกุมารก็ไม่ไม่สะทกสะท้านอะไร เพราะตัวเองรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปด้วยความถูกต้องเที่ยงธรรม ถึงแม้จะเกิดเหตุใดเกิดขึ้นกับตนเอง จันทกุมารก็ยินดีที่จะรับผลกรรมกรรมนั้น ด้วยคำอธิษฐานจิตของพระมารดา ท่านสะเทือนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์อยู่เฉยไม่ได้แล้ว พระอินทร์ก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงมาเพื่อช่วยจันทกุมาร ในขณะที่เสนาบดีสั่งทหารให้เอาดาบมาเพื่อที่จะฟัน ปรากฏว่าดาบก็ไม่สามารถที่จะฟันถูกจันทกุมารได้ ทำให้เสนาบดีโมโหมาก พระอินทร์ก็เลยมาช่วย ช่วยในทุกๆขั้นตอน แต่ดาบนั้นกลับไปประหารเสนาบดีแทน จันทกุมารก็ได้รอดพ้นจากการประหาร ทุกคนก็แซ่นซ้องในความที่จันทกุมารเป็นผู้เป็นคนดี และสามารถรอดพ้นจากการฆ่าของเสนาบดีได้ เมื่อเสนาบดีตายลง ประชาชนทั้งหลายก็ไม่พอใจพระมหากษัตริย์มาก จะรุมประชาทัณฑ์พระมหากษัตริย์ จันทกุมารก็เลยได้ขอร้องไว้ว่าอย่าฆ่าพ่อพ่อเราเลย ก็ขอให้พ่อได้สร้างบุญต่อ พ่อด้วยความด้วยความสำนึกผิดนะคะ ว่าตนเองเนี่ยไปเชื่อคนคนไม่ดีด้วยความที่ตัวเองมีอวิชชา ก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองใหม่ ประชาชนบอกให้พระมหากษัตริย์ว่าท่านจะต้องเปลี่ยนผู้นำใหม่ และเชิดชูให้จันทกุมารเป็นกษัตริย์แทน ความอดทนของจันทกุมารไม่กลัวแม้กระทั่งสิ่งที่ผิดฟันฝ่าอุปสรรคเหมือนกับณปัจจุบันถ้าใครทำอาชีพทนายความนะคะ ขอให้ท่านนำบทเรียนของจันทกุมารมาศึกษานะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเคสที่จะว่าความให้ได้ถูกต้อง ถึงแม้เงินเป็นปัจจัยสำคัญ แต่เงินก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะทำเอ่อดีทุกอย่าง อาจจะกลับมาย้อนให้ท่าน ถึงคราวหลังก็ได้ การเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก่อนตายก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบุญกุศลนี้ ที่สำเร็จแล้วจากการสาธยายธรรม ขออนุโมทขอถวายบุญนี้ให้แด่พ่อองค์ประถมและพ่อพระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ยี่สิบสี่ แดนบาดาล ยี่สิบ พรหมโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสามแดนโลกธาตุนี้ได้รับพลัง บุญจากการถวายบุญนี้ และขอบุญนี้อนุโมทนาให้บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้ทุกคนเอ่ยนามบิดามารดาของตนเองด้วยนะคะ ปู่ย่าตายายพี่น้องร่วมสายโลหิตในทุกภพทุกชาติ คุณครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น และ ขอให้กับพี่วันชิตาวันชานนท์พี่สาวที่ให้เราได้มานำธรรมสู่เพื่อนใน ในทางไลน์และทาง YouTube นะคะ แล้วขอให้กับ เทวดาผู้ปกปักรักษากายสังขารและจิตทิพย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้าน อยู่ตลอดการเดินทางหรือที่ทำงาน ท่านเจ้ากรรมนายเวรในสัญญากรรมท่านตัวเชื้อโรคท่านเกณฑ์ชะตาชีวิต ขอให้ทุกท่านได้รับพลังบุญในพระนิพพาน และของบวงสรวงที่ตั้งบูชาไว้นี้ ขอให้เป็นของใหม่สดเสมอ รวมกับของในทุกๆภพทุกๆชาติ ให้ท่านได้อิ่มหนำสำราญ ให้ท่านมีความสุข และขอให้มีจิตเมตตาต่อพวกเรานะคะ แล้วก็ขอให้ ท่านมีความสุขอโหสิกรรมให้กับเรา และเราก็ขออโหสิกรรมให้กับทุกๆดวงจิตที่เคยเป็น หนี้กรรมกันมา และขอให้ทุกดวงจิต พ้นทุกข์ถาวร เฉกเช่นเราที่กำลังจะเดินตามไปนะคะ ขอจิตพ้นทุกข์ถาวร ตั้งแต่ยังมีลมหายใจ ขอทำในพระนิพพานนี้ แซ่ซ้องไปทั่วโลกทั่วอนันตจักรวาล ขอบุญกุศลนี้มอบให้กับเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรม ทางไลน์ ทาง YouTube ทาง Facebook Live ทุกๆท่านทุกๆคนทั่วกันเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ